อะไรเนี่ย มาต่อ มาต่อ อยู่ไหน โอ้โหงานเข้าเลยอยู่ห้องน้ำ เย็บแต่ เก็บอะไร มังโตไปไหน
อยู่ในห้องน้ำ
ไอ้น้องไปเอามังโตมาที่
ไปข้างนอกอีกเหรอ
อืม ไปถ่ายรายการไม่อยู่อีกแล้ว มี มี เอฟ ซี ส่งของมาให้เอกคุง ชื่อ พี่เอ๋พี่เอ๋ ขอบคุณพี่เอ๋ขอบคุณพี่เอ๋แทนเอกคุงด้วยนะครับ ส่งอะไรมาไม่รู้ให้เอกคุงน่าจะเป็นของเล่น น่าจะเป็นของเล่น โอ้โหมีถ่านด้วย ของเล่นใส่ถ่าน อืม มันคือ อ่า เมโลเดียน ใช่ไหม แหมชอบเขาเลยคราวนี้ ทั้งวัน อันนี้เป่าทั้งวัน แต่ไอเนี่ย ไอนี่น่าจะหายก่อน ไอไอนี่น่าจะหายก่อน มาละมาละ หมุนนะ หมุนเนี่ยหมุนหมุนมันก็ต่อ อะไรเนี่ยทิ้งไปเลย โยนไปก่อน อ้าวโยนไปแล้วเสียเก็บอีก พี่ยักษ์ไม่หันกล้องไปหาวะ พี่ยักษ์ไม่หันกล้องไปหาวะ
ถ่ายรูปกัน
พี่ยักษ์ไม่หันกล้องไปหาวะ ฮะ ฮะ อะไรเสีย
จะถึงไหมเนี่ย
ไม่จะได้เลิกอ่ะ
เอ๊ะจะถึงพี่ต้องไหมเนี่ย
เออ
ไอ้ยังสวย
จะถึงไหม
ไอ้จะถึงได้นิดเดียวเองอ่ะจะมีเยอะกว่าอีก
มานี่มานี่มามานี่
โน่โน่ไปโน่น
เอา
ลืมไม่ได้
ไปไหน
ครับผม
อะไรอ่ะ
ไปเร็วๆไปหาโกต้องแล้ว
คือมันต้องอยู่ทางที่เขารู้ ตูดทั้งทางขวา
อยากให้อยากให้ตาวีพูดใหม่เมื่อกี้อยากให้ตาวีพูดใหม่เมื่อกี้
ผมเข้าใจแค่นี้ไงแต่พี่สองดูดิ ช่วยกันคิดหน่อยดิ
เอ้าแกก็พูดมันสิ
คือในใน Windows เอ็กซ์พี
ดู
อ่ะเกม Nintendo หกสี่อ่ะ
พี่สองดูตาวีแต่งตัวดิ
พี่เชื่อผมว่าเนี่ยผมเอาเกม Mario ไปลงไว้
นี่มาในในใน
Mario โฟร์ดี
นี่มาในมาผู้ทรงศีลเหรอ
อ่ะ Mario โฟร์ ดี ทู ทรี ดี โฟร์ ดี ทู ทรี
นี่มี เอฟ ซี
Mario เออนี่แหละเออที่ผมเข้าใจเนี่ย
พี่เอ๋เขาฝากนี่ กต๋องกต๋องถือวิสาสะแกะก่อนนะ
ถามว่าถ้าเราเป็นยังรู้เลยเออได้ได้ครับผม
เอาฟังก่อนสิ กต๋องถือวิสาสะแกะของก่อนนะแกะของให้นี่พี่พี่เอ๋พี่เอ๋เขาเขานี่มาให้มาโตะ
ได้ แต่แต่ แต่ผมรักพี่สาวเออ
เอาฟังสิ
นี่ไง
นี่
ขโมย
เอาไม่ต้องเอาไปไปพี่ยักษ์เลิก
เอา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 สวัสดีครับขอมังวะขอมังวะ
ฮะ อ่ะฟังก่อนฟัง
ขอขอมังวะ
เขาเนี่ยพี่เขาเอามาให้เนี่ยอยากได้ใช่ไหม
อาริกาโต้ขอมังเออได้สวัสดีว่าล่วงหน้าขอขอมังวะ
นี่ตัง เดี๋ยวเอาขึ้นไปเป่าเป่าบนตึกเลยนะ
ได้
เป่าเป่าแม่งทั้งวันทั้งคืนนะ
ได้เดี๋ยวเป่าให้ทั้งวันทั้ง
หรือทำได้ไหมนะ
นะ
วันทั้งคืนเลย
อ่า
ว่าจะล่วงเปล่า
อ่า
เก่งนะสองคนพวก
ปอดไง
อ่า
มึง มึงกินยานะ
ครับผมครับขอบคุณ
โอ้ถึงปากช้า
ทั้งพี่จิงโจ้เขาช่วยแล้วคิริน
ขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณพี่เอ๋ยัง
ขอบคุณเจ๊เอ๋ฮะ
เอ๊ะ
พี่เอ๋เออ
ต้องต้องเป็น
เออ
ขอบคุณเอ๋
บ้านะใครก็ทำมันก็ได้
ขอบคุณเจ๊เอ๋ด้วย แล้วก็
ความจริงมันก็ได้มันมีชื่อ
ขอบคุณเจ๊นิชาด้วยเออน่ะเจ๊นิชาเขาทำได้ดีแล้ว
ตอนนี้มันที่เรา เขาไม่ต้องขึ้นไปเป่า
นิชานอนเนนน่ะ
โดยดุริยางค์เหมือนที่เราที่เพื่อนไป
ให้
เอ๋เก็บเลยนะ
ถ้าเจ๊เอ๋ระวังนะใช้ไอโฟนเดี๋ยวว่ามันจะเด้งอย่างนั้นน่ะ
เป่าให้โรงเรียนให้อาจารย์ เอาเงินนะ
ไวรัสเข้าน่ะ
เฮ้ยแต่มันต้องใส่ถ่านด้วยเหรอ
ผมเคยเห็นอยู่ ผม
นะ
ไปทานวุ่นวายว่ะ
ยังเคยไวรัสเข้าซัมซุงเลยผมเข้าใจแค่นี้ครับ แล้วเราระวังไวรัส
เอาเขา
เอ๊ะเป่าเป่า
เข้าครับ
เขา
ถูกแล้วเป่า
หูต้อง
ไม่ใช่เขาให้ถ่านมาด้วยอ่ะแต่เอาแต่เอาถ่านมาใส่อะไรอ่ะ
ไม่คอมมังหวะใช่คอมมังหวะเดี๋ยวเลย
ให้มันเป่าเล่นเถอะ
เออรู้แล้ว
ไม่มีอะไรหรอกพี่ข่อยเข้าใจแล้วแหละข่อยเข้าใจว่าจะรายงานยามข่อยเข้าใจแค่นี้
อันนั้นอะไร
มึงก็เป่าให้มารับของของวันนี่
หมอปลาเขา รู้แล้วข่อยบอกว่าข่อยทำดีแล้ว
อ่ะขอสักเพลง
ได้ฮะเป่าเลย
แล้วเพลงอ่ะ
อ่ะสักเพลงอ่ะ
ต้องเป่าเลยล่ะ
ต่อเลยอ่ะปิดข้าง
เออจะจะจะเดินทางนี้นะไป
เอาเงินดี
อ่ะ
ทางนี้เออได้ได้ได้หมุนหน่อย
อ่ะ
นี่ก็ความถนัดผมไง
แล้วถ่านนี่ถ่านนี่ไม่รู้เอา
ไปทานยัง
รักพี่โจ้นะ
มาใส่อะไร
ด้านหลัง
พี่โจ้ก็ทำได้แล้วไอ้ก็
ฮะไม่ใส่ไม่มีไม่มีที่ใส่
ไม่ใช่ก็คือทางนี้แหละขอบคุณนะเจ๊เจ๊เจ๊พี่สาวไง
เจ๊เอ๋
เจ๊เอ๋แล้วช่วยผมแล้ว
อ่าขอบคุณนะหน่อย
แล้วเจ๊เอ๋ดำไปไหนอะ
อ่าถ่านก็ต้องเก็บไว้ก่อน
เจ๊เอ๋ดำอะ นาลีลำพึงอะ
ลาลีลำเบิง
จำได้นะเจ๊เอ๋
จำได้อ่ะ ชอบไหม
อืมชอบ เดี๋ยวเรา
มันต้องเป่าด้วย
อ๋อนี่ใส่เสร็จแล้วนะ
อ่ะไม่ไม่มีใส่ถ่าน
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
เขาบังหวะ อ่ะขอสักเพลง
เอกใจทานก่อน
ให้ชื่นใจ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้อันนี้เออทางนี้เออไปทางนี้พี่ลิน พี่ลิน
เอกทาน
อิน
มันต้องกดด้วยอ่ะเป่า
เทเมนต์เออกำลังดีขึ้น
ฟังตัวมึง
แต่พี่ลองไล่คีย์นะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้ติดนะ
เออใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่พี่โจ้เขารู้นะ
<laughs> คราวนี้คราวนี้พวกมึงไม่ต้องนอนข้างบนน่ะ
เป่ากลางวันได้ บอกที่หอ
เพราะว่ามันก็โตะผมเป็นศิลปิน กลางคืนต้องแกะเพลง อาจจะรบกวนทุกคนหน่อยนะบนตึกอะ ไม่ได้เป่านานปอดไม่ไหวครับ กำลังไล่คีย์อยู่ครับนึง เรามาดูกันว่าจะว่าว่าจะอยู่ได้กี่วัน
ใช่แบบ
อ่า
ดาราเล่นคิ้วเลย
ไอ้ขอสักเพลงเนี่ยเพลงดีๆเพลงแบบ
เพลงอะไรครับ
อะไรก็ได้เพลง
Silent Hill Silent Hill นะ
อ่า
ที่ผมเล่นไว้ Silent Hill จะได้จบสักที
อ่า อ่า
คือว่าว่า Silent Hill ถูกต้อง เพลง Silent Hill ฟังง่ายนะ จบแล้วพอ นั่นแหละจบแล้ว เอาไปมามานี่
อ่ะพี่เอกพี่เอกมา
ดีไหมครับ
bye bye ก่อน
บ๊ายบายครับเดี๋ยวเดี๋ยว
ฝากช่องด้วยค่ะ
ฝากช่อง ก๋วยเตี๋ยวเรือโกต๋องโกฮับด้วยครับบายโกเด้งย่านะฮะก๋วยเตี๋ยวเรือโกต๋องรักเลยครับ
ช่องช่อง
บายฝากช่องศรีพรมันฉินชื่อพื้นทางแล้วก็ฝากช่องฝากช่อง
ช่องใคร
ศรีพรมันฉินไปด้วย
ชอบไหม
ชอบครับ
ชอบอ่ะ
อ่าจะชอบ
ร้องเพลงไงชอบอ่ะ
ชอบอ่ะชอบชอบไหมเอาเพลงอะไร
ร้านนะ เอาเพลง
ชอบไหมชอบไหมสามสี่สามสี่ยี่สี่สามห้าถึงถึงร้อยกว่าชอบไหมชอบไหม
<laughs>
ชอบแล้วเออน้องนางแอ่นผมเลยชอบน้องนางแอ่นเพลงนี้ต่อเลย
เออเออ เออ เออ
เดี๋ยวผมเล่นให้ฟังนะจะชอบไหม
อะไรป่ะขออีกเพลงก่อนจาก แล้ว แล้วรักษาไว้ดีนะรู้เปล่า
อืม
ให้ให้มันอยู่กับเรานานที่สุดอะ
เออ ได้ครับ
รู้ไหม
ได้ครับอย่างผมชอบอย่างเงี้ยผมชอบ
รื้อเลยวันนี้รื้อเลย
อ่า Happy birthday to you Happy birthday เป็นไง ไม่ใช่คนธรรมดา โชคดีบ๊ายบายอ้าวตามสบาย <laughs>